องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวชิรานุกูลณวัดเจริญธรรมบรรพตจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวชิรานุกูลเล็กธรรมโรธรรมรโตเจ้าอาวาสวัดเจริญธรรมบรรพตตำบลหินฮาวอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชมงคลวชิรานุกูลวิบูลศาสนกิจจาธรยติคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดเจริญธรรมบรรพตจังหวัดเพชรบูรณ์มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป พระราชมงคลวชิรานุกูลเดิมชื่อเล็กธรรมรโตภูมิเจริญอายุเก้าสิบห้าปีพรรษาสี่สิบห้าสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต เกิดเมื่อวันที่สี่สิงหาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี อุปสมบทเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบณวัดมหาชัยตำบลหนองบัวอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนเป็นจังหวัดหนองบัวลำพู พระราชมงคลวชิรานุกูลมีวัดปฏิบัติที่เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนสนทนาธรรมได้ดีสุขภาพแข็งแรงและความจำดี